ประโยคซับซ้อนเรามาเริ่มกันที่ประโยคแบบที่1ก็คือประโยคความเดียวที่ซับซ้อนอย่างที่เราบอกกันว่าประโยคแบ่งเป็น3อย่าง นะคะความเดียวความรวมความซ้อนเราจะมาเริ่มกันที่ประโยคความเดียวก่อนประโยคความเดียวที่ซับซ้อนเป็นยังไง ประโยคความเดียวที่มีกลุ่มคำมาขยายภาคประธานหรือภาคแสดง ก็คือมีภาคประธานอยู่แล้วแต่มีคำมาขยายภาคประธานให้ขยายความเด่นชัดยิ่งขึ้นภาคแสดงก็ขยาย กริยาหรือขยายส่วนต่างๆของภาคแสดงให้มันกระจ่างยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูประโยคความเดียวที่ซับซ้อนในภาคประธานก็คือการขยายประธานนะคะ ประธานในที่นี้ จะมีคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าการหรือความ ตามด้วยส่วนขยายเช่น เนาะ แม่ของเพื่อนของน้องฉัน ซื้อบ้านหลังใหม่ แม่ของเพื่อน ของน้องฉันซื้อบ้านหลังใหม่ ภาคประธานคือใคร นักเรียนคิดว่าประธานคือใคร ประธานคือแม่ ภาคแสดงก็คือส่วนที่ขยายว่าประธานไปทำอะไรก็คือซื้อบ้านหลังใหม่ ใครนะใครซื้อบ้านหลังใหม่ใช่แม่อย่างเดียวไหม บทขยายของประธานในข้อนี้ก็คือ ของเพื่อนของน้องฉัน ของเพื่อนของน้องฉันถ้าเราจะดูแค่ประธานคือแม่ บทที่มาขยายประธานให้กระจ่างชัดยิ่งขึ้นว่าแม่ใครล่ะแม่ของเพื่อนของน้องฉันเขาทำอะไรก็คือภาคแสดงเขาทำอะไรเขาซื้อบ้านหลังใหม่ เนาะอันนี้ก็เป็นประโยคความเดียวที่มันซับซ้อนในภาคประธาน เรามาดูตัวอย่างข้อนี้บ้าง การศึกษาเล่าเรียนโดยการขยันอ่านหนังสือทำให้สอบผ่านทุกวิชา มีคำว่าการ ถือว่าเป็นประธานเนาะอะไรคือประธาน การศึกษาเล่าเรียน การศึกษาเล่าเรียนเป็นประธาน ส่วนที่มาขยายประธานก็คือ ไม่ใช่ว่าการศึกษาเล่าเรียนเฉยๆนะโดยการขยันอ่านหนังสือ อันนี้มาขยาย การศึกษาเล่าเรียนให้รู้ว่าศึกษาเล่าเรียนแบบไหนล่ะโดยการขยันอ่านหนังสือ ภาคแสดงคือส่งผลเป็นยังไงส่งผลให้สอบผ่านทุกวิชา อันนี้เป็นตัวอย่างของการ ประโยคความเดียวที่ซับซ้อนในภาคของประธาน ทีนี้เรามาดู ประโยคความเดียวที่ซับซ้อนในภาคของ ภาคแสดงบ้าง ภาคแสดงก็คือคำกริยาหลายคำหรือมีคำกริยาที่มีส่วนขยายอยู่หลายแห่ง ทีนี้มาขยายในส่วนของภาคแสดงหรือกริยาบ้างนะคะ เรามาดู นักเรียน วิ่ง นักเรียนวิ่ง เล่น ลื่น หกล้ม ก้นกระแทกที่บันได ประธานคือใคร ประธานคือใครล่ะในเรื่องนี้ใครเด่น นักเรียนเด่น นักเรียนเป็นประธาน นักเรียนทำอะไร วิ่งเล่นลื่นหกล้มก้นกระแทกที่บันได กลุ่มคำกริยาในข้อนี้คือ วิ่ง เล่น ลื่น หกล้ม ก้นกระแทก ทุกคำล้วนแต่เป็น คำกริยาทั้งสิ้น ก็คือไปขยายว่าวิ่ง วิ่งแบบไหนล่ะ วิ่งเล่นจนลื่นล้มหกล้มก้นกระแทกที่บันไดเลย อันนี้ก็คือขยายภาคแสดงให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาดูกันต่ออีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก่อนไปโรงเรียน พี่คือใครคะ พี่อยู่ในภาคประธาน เพราะจะได้รู้ว่าเนี่ยใครล่ะ อ๋อ พี่ไง พี่ต้องนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ที่หน้าบ้านทุกวัน ประธานคือพี่ ภาคแสดงคือ ต้องนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ที่หน้าบ้านก่อนไปโรงเรียนทุกวัน จะได้รู้ว่าพี่นะ ต้องนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านที่ไหนล่ะ ที่หน้าบ้าน ตอนไหน ก่อนไปโรงเรียนทุกวัน บทขยายก็คือ ที่หน้าบ้านก่อนไปโรงเรียนทุกวัน เพราะภาคแสดงของนี้คือ ต้องนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าอ่านที่ไหน อ่านที่หน้าบ้าน เมื่อไหร่ ก่อนไปโรงเรียนทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของประโยคความเดียว ประโยคความเดียวก็คือมีประโยคเดียวนั่นแหละ มันจะขยายในส่วนของภาคประธานหรือภาคแสดง เราต้องดูให้ดีนะคะ